สวัสดีค่ะพบกับน้องหนึ่งชาแนลอีกแล้วนะคะ วันนี้หนึ่งก็จะพาไปทำเมนู ยำมาม่าใส่หมูยอใส่ลูกชิ้นนะคะ แล้วก็ใส่ผักหลากหลายเลยนะคะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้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 งให้กันด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ วันนี้หนึ่งก็เหมือนเดิมค่ะ พาทำยำนี่ ตัวช่วยของหนึ่งเนื่องจากว่าเราทำน้ำยำไม่อร่อย <laughs> แล้วก็ทำไม่เป็นด้วยค่ะหนึ่งก็เลย ไปซื้อแบบนี้มาค่ะ นี่ค่ะ เป็น ขวดน้ำยำสำเร็จรูปค่ะ อยู่แถวที่หนึ่งอยู่ค่ะ ตรงจุฬารัตน์3ค่ะ ร้านนี้เด็ดค่ะ ปกติเขาก็ขายดีอยู่แล้วนะคะ ที่เขาทำเป็นยำของเขาปกติ แล้วเขาก็ทำเป็นใส่ขวดแยกให้แบบนี้ขวดละ50 บาทค่ะนี่ค่ะเพื่อนๆใช้ยำได้2ครั้งค่ะ แล้วแต่ปริมาณ แต่ส่วนใหญ่หนึ่งจะใช้แค่1ครั้งเท่านั้น เพราะว่าหนึ่ง ยำอลังการมากเลย ยำแบบขวดใหญ่เลยค่ะเพื่อนๆไม่ใช่ยำแบบเป็นกำมังใหญ่ๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ขวดเดียวเติมแค่อะไรนะ เติมแค่มะนาวนิดหน่อยค่ะ แล้วก็จะได้รสชาติเด็ดเลยค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ทำน้ำยำไม่เป็นอย่างหนึ่งนะคะ ก็มีตัวช่วยแบบนี้ได้นะคะ ไปรับชมเลยค่ะว่าหนึ่งจะทำน้ำยำทำยำออกมาเป็นหน้าตาแบบไหนนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นเครื่องที่เตรียมไว้สำหรับทำยำมาม่ากันนะคะ อันดับแรกของหนึ่งก็จะมีหมูยอ ลูกชิ้น หมูยอกับลูกชิ้นนี่หนึ่งทำการลวกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ปูอัด มาม่านี้หนึ่งก็จะใช้2ห่อนะคะ แล้วก็กะหล่ำปี <laughs> กะหล่ำเฉยๆค่ะ กะหล่ำกับมาม่านี่หนึ่งทำการลวกเรียบร้อยแล้วค่ะ มีมะนาว มะเขือเทศ ผักชี สุดท้ายก็จะเป็นต้นหอมนะคะ ใส่มากใส่น้อยอยู่ที่เราเป็นคนกำหนดเลยค่ะเพื่อนๆ อันดับต่อไปก็จะเป็นน้ำยำจ้า อันนี้ก็เป็นน้ำยำที่หนึ่งซื้อมานะคะ เป็นแบบสำเร็จรูปเลยค่ะ เขาใส่ขวดแบบนี้ไว้ให้ ขวดละ 50 บาทค่ะเพื่อนๆ อันนี้น้ำยำเขารสเด็ดจริงๆค่ะ เราไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มหรอกค่ะ นอกจากใส่มะนาวอย่างเดียวค่ะ อันดับต่อไปเราก็นำถ้วยที่มีขนาดใหญ่พอเหมาะกับเครื่องยำเรานะคะ เราก็จะทำการยำมาม่าในถ้วยใบนี้นะคะเพื่อนๆ อันดับต่อไปเราก็เทน้ำยำเลยค่ะ เทน้ำยำที่เป็นสำเร็จรูปในขวดนะคะ ลงไปในถ้วยก่อน สีสันแบบว่าแซ่บมากเลยค่ะ จี๊ดจ๊าด พริกนี้แบบว่าเยอะ เยอะแบบเยอะจริงๆเลยค่ะ เม็ดพริกเพื่อนๆเห็นเม็ดพริกไหมคะ เยอะมาก อันนี้เราก็จะทำการคนไปก่อนนะคะ แล้วก็ชิมก่อนว่ารสชาติที่เราต้องการเราต้องเพิ่มอะไรอีก อันนี้หนึ่งก็จะเพิ่มมะนาวก่อนเลย เพราะว่าหนึ่ง อยากได้ยำที่แบบออกรสเปรี้ยวนิดๆค่ะ เพราะว่าน้ำยำของเขามีรสหวานอยู่แล้วค่ะ อันนี้นะคะเราก็ใส่มะนาวบีบลงไปเลย อันนี้มะนาวหนึ่งจะใช้อยู่ประมาณ2ลูกนะคะ มะนาวที่หนึ่งใช้จะเป็นมะนาวแป้นนะคะ กลิ่นเขาจะออกหอมมากเลยค่ะ มะนาวแป้นจะมี น้ำเยอะแล้วก็เม็ดไม่ค่อยมีด้วยค่ะ เหมาะสำหรับการทำยำกินนะคะ แล้วก็ทำการคนๆให้มะนาวเข้ากันกับน้ำยำนะคะ แล้วก็ชิมดูอีกทีนึงว่าเราโอเคกับรสชาตินี้แล้วหรือยังนะคะ ถ้าเราโอเคแล้วเราก็ไม่ต้อง ปรุงเพิ่ม แต่ว่าถ้าเราต้องการรสชาติจัดๆอีกเราก็ใส่เพิ่มไปอีกได้เลยค่ะ นี่อันนี้หนึ่งก็ใส่มะนาวบีบเพิ่มเข้าไปอีก เพราะว่ายังเขาเรียกว่าอะไรนะ ยังไม่ได้รสชาติที่ต้องการค่ะ อันดับต่อไปนะคะ เราก็นำเครื่องของเรานะคะ ที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปค่ะ ก็มีหมูยอ ลูกชิ้นที่ทำการลวกไว้เรียบร้อยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยปูอัดค่ะ ใส่ลงไปเลย เราก็จะทำการคนนะคะ คนให้น้ำยำกับเครื่องของเราค่ะ เข้ากัน หลังจากนั้นหนึ่งก็จะใส่เส้นมาม่าลงไปเลยค่ะ เส้นมาม่านี้หนึ่งใช้2ห่อนะคะ แล้วก็ทำการลวกเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเราก็ทำการคน คือคนให้มาม่ากับเครื่องของเราอะค่ะ แล้วก็น้ำยำให้มันเข้ากันนะคะ เมื่อเราคนทุกอย่างเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่กะหล่ำค่ะ กะหล่ำนี่เราหั่นเป็นฟอยล์เลยนะคะ หั่นแล้วก็ลวกแล้ว ต่อไปเราก็จะใส่มะเขือเทศ นี่มะเขือเทศ โรยด้วยต้นหอมผักชีอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้เวลาเราทำยำเราก็ขาดไม่ได้เลยนะคะ ต้นหอมผักชีนี่ทำเพิ่มความหอมให้ยำเราน่ากิน มากๆเลย แล้วสีสันก็จะออกมาเขียวสดใส พร้อมกับเม็ดพริกแดงๆค่ะ พริกของเรานี่คือ เยอะมาก คือพริกร้านนี้มันค่อนข้างออกรสชาติแบบเผ็ดเผ็ดเลยค่ะเพื่อนๆ นี่เราก็จะทำการคนทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ ให้เครื่อง เขาเข้ากันดีนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ยำมาม่าของหนึ่งเป็นไงบ้างคะ สีสันน่ากินไหมคะ นี่เต็มถ้วยเลยค่ะ อันนี้หนึ่งก็จะเทใส่ถาดอีกทีนะคะ กลิ่นหอมๆเลยค่ะ หอมมะนาวค่ะ เวลาเรากินอะไรที่เป็นเส้นๆนะคะ เราก็จะทำการม้วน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 แบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆหนึ่งชอบม้วนเส้นค่ะ นี่เห็นไหมคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ อร่อยยกนิ้วเลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่รับชมคลิปทำมาม่ายำมาม่าของหนึ่งจนจบเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะคะ